สวัสดีครับ วันนี้ก็วันอังคารนะครับเป็นวันที่1ธันวานะครับก็มาพบกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ท่านที่ เข้ามาชมผมใหม่ๆเนี่ยในวันนี้นะครับผมขอเกริ่นไปนิดนึงนะครับในกลุ่มของตัวเลขเนี่ยซึ่ง บางคนก็จะคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นเรื่องกลุ่มรางวัลเช่น2ตัวในวันนี้คือ84นะครับ หรือข้างบน994เนี่ยนะครับแต่ว่ากลุ่มเลขไหนนะครับที่ผมทำดอกจันไว้นะครับมันมีเกณฑ์มาได้ทุกรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็น รางวัล2ตัวด้านล่างนี้หรือ3ตัวด้านบนนี้หรือคู่ชุด เห็นไหมฮะคู่ชุด เลขหน้า3ตัว2ชุดและเลขท้าย3ตัว2ชุด ก็มี1 2 3 4 5 6นะครับ ในเกณฑ์เหล่านี้นะฮะ มันเป็นกำลังดาวทั้งหมด ผมจะไม่ไปชี้เฉพาะว่าจะต้องมา2ตัวล่างหรือ3ตัวบนนะครับ ให้นำเลขเหล่านี้ มาดูแล้วหาเลขดูนะครับอันไหนผมดอกจันไว้เยอะๆก็คือเลขนั้นนะครับก็เป็นเหมือนกับเลข ในวันนี้ก็คือกลุ่มซึ่งมีเข้ามาชุดหนึ่งในกลุ่มของ7667เนี่ยเข้าอยู่ในชุดพวกนี้ผมเคยบอกไปแล้ว นะครับส่วนไอ้เลขที่100เมตรนี้ผมก็ยัง มองเอ๊ะทำไมมันไม่ได้อยู่ในกลุ่ม84หรือ94นะครับแต่อีกในย่าหนึ่งตัวเนี้ยนะฮะในกลุ่ม84เนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มชุดนี้เห็นไหมฮะชุดแต่ว่าผมแยกเป็นชุด28กับ14เท่านั้นแต่ที่จริงแล้วโดยทฤษฎีโดยนัยยะเนี่ยหากว่าดาว ราหูคือเลข8หรือดาวพุธเนี่ย ได้รับอิทธิพลของจันทร์และอาทิตย์เนี่ย2ตัวนี้นะครับก็คือ2ตัวนี้จริงๆตามทฤษฎีดาวจริงๆแต่ว่าผมเองไม่ได้ดึงออกมานะครับมองข้ามหรืออาจจะลืมก็ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยววันนี้ก็คงต้องมาคุยกันต่อนะครับของวันที่ 16 ธันวานะครับก็ 16 ธันวาผมแยกไว้นะครับคือสีแดง สีแดงหมายถึงกลุ่มซึ่งอยู่ในกลุ่มซึ่งเป็นตัวผมวางลัคนาไว้คือเลข3คือกลุ่มนี้นะครับกลุ่มสีเขียวก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ คือในกลุ่ม ของวันที่16 ธันวาเนี่ยผมมองว่าอิทธิพลดาวเนี่ยในกลุ่มนี้นะครับผมมองว่า ผมจะทำนายสีเขียวให้ก่อนละกันนะครับผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นนะครับ ในกลุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับผมก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะดูได้ง่ายนะครับแล้วก็กำลังของดาวเนี่ยมัน จับกลุ่มกัน129เนี่ยแล้วตัวที่ได้รับอิทธิพลเต็มๆเนี่ยคือผมมองว่าเป็นหมายเลข4นะครับจากดาว3ตัวนี้ผมมองตัวนี้เยอะนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว ส่วนว่าการที่จะนำชุดคู่04นะครับแล้ว40มาจับคู่ นะครับผมมองว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผมคงให้ตัวนี้มีความโดดเด่นมากๆนะครับเป็นไปตามตัวเลขนะครับคู่4004เนี่ยมองเป็น3ดาวไปแล้วกัน นะครับตามทฤษฎีดาวส่วนท่านใดจะนำเลขกลุ่มนี้นะฮะมารวมเช่น1 2 4 9อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในส่วนความแข็งแรงของดาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะดูบอกอีกทีหนึ่งในช่วงกลางๆนะครับว่าความโดดเด่นของดาวในวันนี้นะฮะซึ่งมันมีความแข็งแรงนะครับเราสามารถจะนำเลขกลุ่มนี้นะครับมาจับ เป็นเลข100 เมตรหรือในกลุ่มในเลข ชุดอื่นก็ได้ นะครับ ก็ เลขซึ่งในกลุ่มของสีแดงเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่า ในทฤษฎีของเรือนดาวเนี่ย3เนี่ยมันเกาะคู่นี้อยู่นะครับ ก็ ลองจับคู่วงเล็บไว้ละกันนะครับเป็นชุด3 3 5ไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นตัวทฤษฎีดาวของเรือน5เขา นะครับเอาแค่นี้ก่อนอันนี้คือชุดแรกนะครับ อันนี้คือตามนี้ นะครับส่วนตำแหน่งคู่5 7ดึงมาได้เลยครับไม่ต้องไปมองมากนะครับและ7เนี่ย ตรงตัว7เนี่ยนะครับจะมีความ แข็งแรงผมให้2ดาวนะครับคุณจะนำคู่57หรือ37ก็ได้นะครับลองมาจับคู่ เล่นๆดูรวมกันไปเอาผมมองให้เป็นคู่37แต่ว่าจะยืนว่าตัว3นั้น ตัว7แข็งแรงนะครับหมายเลข7แข็งแรงนะครับในช่วงนี้ นะครับอันนี้คือกลุ่มสีแดงนะครับส่วนตำแหน่งดาวซึ่งทำมุมเข้าหากันตำแหน่งเนี้ย ผมก็มองว่าผมจะ นำมาจับคู่ด้วยไหมนะครับ แต่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ขอวงเล็บตัวเลขนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับคือหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเนี่ยผมมองว่า ในวัน นะครับณวันนั้นนะครับ แล้วลองตัวรอง ตัว4นะครับ และ6นะครับ ตัว4นะครับ4แล้วก็6นะครับ อันนี้ ผมมองว่าเลขกลุ่มนี้นะครับ ในวันนี้ซึ่งจะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษแต่ว่าผม มองว่า1นะครับถึงแม้1จะอยู่ตำแหน่งซึ่ง นะครับ1อยู่ตำแหน่งต่ำตรงนี้จริงนะฮะแต่อิทธิพลตรงนี้ในกลุ่มสีเนี่ยนะครับ ให้เป็นตามนี้นะครับส่วนเลข ที่ว่ามองว่าแข็งแรงเนี่ยก็คือในกลุ่มเขียวนะมี1นะครับ หรือ ท่านใดก็ได้นะครับจะนำมาจับคู่ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ1 4 6 4อย่างเงี้ยนะครับเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ อันนี้ลองจับไล่ไปแล้วกันนะครับ คู่1 4คู่6 4เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย จะกลับกันก็ได้กลับตัวเลขนะครับ หรือ ตัวกลุ่มตรงนี้นะฮะซึ่งผมบอกว่ามันมีความแข็งแรงตามซึ่งผมวันนี้ผมนั่งเช็ค เลขอยู่ นะครับคู่4004ส่วนท่านใดจะนำเลข คู่อื่นมาจับก็ได้นะครับตามคู่ของทฤษฎี นะครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นธาตุไฟซึ่งมีความแข็งแรงมาก ซึ่งมาถอดดาว ดวงออกมาอีกหนึ่งชั้นเนี่ย นะครับ แล้วให้แรงดีเนี่ยก็คือ อย่างเช่นหมายเลข7เนี่ยนะครับ อย่างกลุ่มตรงนี้นะครับจับ ไล่ออกมานะครับเป็นคู่17 71ก็ได้นะครับอันนี้เผื่อไว้ให้นะฮะเผื่อเป็นทางเลือกส่วนอันไหนซึ่ง ผม ทำการดาวดอกจันไว้ก็ลองดู นะครับ ส่วนตามกำลังวันเนี่ยนะครับเลขที่ให้คุณในวันพุธเนี่ยนะครับก็คงจะต้องเป็น หมายเลข8กับหมายเลข2นะครับส่วนตัวซึ่งให้ในช่วงเวลาเป็นหมายเลข3กับหมายเลข5นะครับอันนี้มองตามนั้นนะครับ ส่วนคู่ ซึ่งดูแล้วนะครับ ในช่วงเวลาซึ่งตามนั้นเนี่ย ผมก็มองว่าตัว6นะครับ6 4 6 4 6 4 6 1 1 4 1 6อะไรกลุ่มพวกนี้นะลองแบ่งแยกกันมาดูนะครับ หรือใครจะจับคู่ เอามารวบตัวเอาก็ได้ นะครับ หรือคู่ของคู่นี้นะครับ อย่างเงี้ยจับคู่ดูแล้วมันก็จะเยอะนะครับคู่3 6 5 7มันจะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มพวกนี้ นะครับแต่กลุ่มคู่ธาตุไฟนี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับลองไล่ดูนะครับแต่ว่า ส่วนตัวแล้วผมมองว่าผมชอบ มองว่าหมายเลข1นะครับมีตำแหน่งที่ดี นะครับแล้วก็คู่4คู่4คู่0ครับ 14 64 61อะไรประมาณนี้16นะครับลองดูนะครับลองจับคู่กันดูแล้วก็ ท่านใดอยากจะกลับ ก็ได้กลับตัวเลขกันอยู่ นะครับ คู่53อย่างเงี้ยนะครับ ในกลุ่มสีนี้นะฮะก็คงเป็นกลุ่มนี้เลข5เลข7ประมาณนี้นะครับ ก็ ในช่วงของวันที่16ธันวาคมเนี่ยผมคง มี แนวให้ประมาณนี้ นะครับ ส่วน ท่านที่จะนำไปขยายฟาร์มเองก็แล้วแต่นะครับก็ให้ดูตัวนี้เป็นหลักนะครับกลุ่มเนี้ย เช่นกลุ่มเลขพวกนี้ท่านจะมาจับคู่38 57 63 68อะไรเงี้ยผมเองก็ไม่อยากจะ ไปเยอะแต่ว่าให้เป็นแนวได้นะครับแต่กลุ่มนี้ผมทำแค่นี้เองนะครับกลุ่มตรงนี้นะครับกลุ่มนี้มันสามารถแบ่งได้อีกเป็น14นะครับ14 19 49อย่างเงี้ยนะครับมันก็ได้อยู่14 49 19ถ้าในกลุ่มสีเขียวชุดนี้นะฮะชุดเนี้ย12 14 19นะครับลองดูนะครับผมจะไม่เขียนลงไปนะครับท่านไหนที่ฟังอยู่ ลองไปจับดูนะฮะ12 14 19 94 92อะไรประมาณเนี้ยมันแยกได้นะครับ ได้กลุ่มตรงนี้นะครับแต่ว่าที่ผมมองว่ามันเป็น4กับ0เนี่ยเพราะว่ามัน มีความ โดดเด่นเพราะไม่ได้รับอิทธิพลเต็มๆนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ คงไม่มีอะไรเยอะมากกว่านี้ละนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวจะเยอะเกินไป ในกลุ่มของ วันนะครับอันนี้ก็ให้เป็น1ดาวไปแล้วกันคู่1771นะครับ แล้วก็6ท่านจะนำเลขพวกนี้เด่นๆไปผสมกันก็ได้นะครับแต่ว่าไหนผมทำดอกจันไว้ลองดูไว้เป็นแนวนะครับไปหาเลขชุดซื้อดูนะครับก็วันนี้ก็คงเข้ามาแนะนำประมาณนี้ นะครับส่วนจะมีโค้งสุดท้ายไหมสรุปไปไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม นะครับใน ห้อง YouTube ของผมนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ